สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ทนายเดชาเตือนลุงพล อาจถูกถอนประกัน หากปล่อยยูทูบเบอร์ด่าชาวบ้าน ทนายเดชาเตือนลุงพลและแฟนคลับ หากปล่อยยูทูบเบอร์ด่าชาวบ้านอาจจะทำให้ลุงพลนั้น ถูกถอนประกัน และอาจจะถูกตรวจภาษีอีกด้วย ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่ศาลให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้มีแฟนคลับของลุงพลพูดโจมตีบุคคลผู้มีชื่อเสียง ทั้งตำรวจและอัยการ อย่างพลตำรวจโทเรวัตกับผู้การแต้ม จนนำไปสู่การฟ้องร้องหมิ่นประมาทนั้น โดยทนายเดชากล่าวว่า ตอนนี้สถานการณ์ลุงพลค่อนข้างลำบาก ถ้ามีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลหรือปล่อยให้ยูทูบเบอร์ด่าชาวบ้าน ได้ข่าวในทางลับอาจจะมีการไปยื่นถอนประกันที่จังหวัดมุกดาหาร ถ้าไปด่าทอ ท่านเรวัตกลิ่นเกษร พลตำรวจโทวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม และอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อาจจะโดนถอนประกัน อีกเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลให้ลุงพลระวังปิดวาจาปิดช่อง YouTube ไว้ ระวังจะโดนถอนประกัน การที่ศาลตัดสินว่ามีความผิด แต่กลับบอกว่าตัวเองไม่มีความผิด เครือข่ายของลุงพลยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลอยู่ ได้ข่าวมาว่าเขากำลังรวบรวมหลักฐานกันอยู่ ทนายตั้มอดีตทนายลุงพลเคลื่อนไหวแล้ว นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกว่าผิดคาด เมื่อเห็นคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่ตัดสินจำคุกลุงพล เพราะเคยพูดแต่แรกว่า คดีนี้ใครทำก็ยก เนื่องจากเป็นคดีที่พยานหลักฐานบาง หลักฐานสำคัญคือเส้นผมถูกสับที่พบในที่เกิดเหตุ และในรถของลุงพลก็ไม่พบ DNA ว่า เป็นผมของใครพิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นสายฝั่งแม่ และรอยขาดของเส้นผมมีของมีคมอะไรอีกบ้าง ที่จะตัดแล้วเกิดรอยลักษณะเดียวกัน แต่ทนายของลุงพลพลาดที่ไม่นำผู้เชี่ยวชาญมาสืบพยานต่อสู้ในประเด็นนี้กลับไปต่อสู้ว่าสุนัขพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา ซึ่งไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทำให้ศาลเชื่อหลักฐานฝั่งโจทก์ซึ่งตำรวจรวบรวมได้แน่นหนามากกว่า จนถูกพิพากษาจำคุก ส่วนคำให้การของลุงพลก็มีพิรุธ โดยวันเกิดเหตุลุงพลให้การว่าไปบอกพระว่าน้องชมพู่หาย ทั้งที่โทรศัพท์ลุงพลอยู่กับป้าแตนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าลุงพลนั้นรู้ได้อย่างไร นายสิทธามองว่าคดีนี้ศาลมองว่าจำเลยมีพิรุธจากคำให้การที่ไม่ตรงกันสำหรับการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ปกติจะไม่นำสืบพยานเพิ่มแล้ว ความคืบหน้าหมอผีกกอกยอมรับตำรวจถามตัดผมชมพู่ไปทำอะไร ทีมข่าวได้พูดคุยกับหมอเข้มวงเล็บนามสมมุติ หมอธรรมประจำหมู่บ้านกกตูมซึ่งก่อนจะให้สัมภาษณ์หมอเข้มได้จับกิ่งไม้แล้วนั่งทางในตามความเชื่ออยู่ประมาณ5นาทีหลังจากนั่งทางในเสร็จหมอเข้มได้ให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่คนร้ายมีการตัดผมน้องชมพู่ออกไปนั้นตัวเองก็มองว่าสมัยก่อนคนที่ทำแบบนั้นเขาต้องการจะเอาเส้นผมของเด็กที่บริสุทธิ์วงเล็บเป็นเด็กที่เกิดวันอังคารไปทำพิธีเกี่ยวกับไสยศาสตร์เกี่ยวกับเสน่ห์ยาแฝดการสะกดวิญญาณและการเสริมบารมี หมอเข้มยอมรับว่าตอนที่คดีน้องชมพู่เป็นข่าวช่วงแรกๆนั้นตำรวจก็ได้เชิญตัวเองไปที่สภ.กกตูมเพื่อไปสอบถามเรื่องของประเด็นการตัดเส้นผมมาแล้วว่าสามารถตัดเส้นผมเด็กไปทำอะไรได้บ้าง โดยตัวเองก็เคยให้ข้อมูลกับตำรวจไปเหมือนกับที่บอกกับนักข่าวส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุจากการที่หมอเข้มนั่งทางในมาก่อนหน้านี้นั้นหมอเข้มคิดว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุน่าจะมาจากความอิจฉาส่วนตัวคิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีการสักยันต์สาริกาลิ้นทองหรือนับถือยันต์สาริกาเนื่องจากการตัดผมเด็กบริสุทธิ์จะช่วยมาเสริมยันต์ให้มีคนชอบคนหลงไหลมากยิ่งขึ้น เหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ตัวเองก็รู้สึกสงสารน้องชมพู่เพราะเขาเป็นเด็กตาดำๆแต่ถูกกระทำจนเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร ความคืบหน้าอาจารย์ปรเมศชี้คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นกรณีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล2ข้อหารวม20ปีในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าคดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้วคดีอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีประจักษ์พยานเสมอไปแต่มีพยานแวดล้อมและโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่นการชันสูตรพลิกศพซึ่งคดีน้องชมพู่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำหากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรกและมีการพูดด้วยว่าน้องชมพู่นั้นน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรและพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพนอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ30ปีแบกเป้หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพลเฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุและที่พบในรถของลุงพลตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่นนอกจากนี้อาจารย์ปรเมศ ยังบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้วต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษายิ่งทำให้เห็นชัดว่าใครคือคนร้ายส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดีและนำเสนอแล้วว่ามาจากน้ำผึ้งหยดเดียวและเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ทำให้เหตุการณ์บานปลายซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้วลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาอาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมากและหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น